เรื่องการตั้งท้องมีลูกของนักบินกับแอร์โฮสเตสนะคะ พี่หญิงขอสรุปให้ 3 ข้อแล้วกันนะคะ ข้อแรกเลยเนี่ยก็คือตอนที่เราตั้งครรภ์อะเราไม่สามารถไปทำงานบนเครื่องบินหรือว่าไปบินบนฟ้าได้นะคะ ข้อที่2แล้วระหว่างนั้นเราจะถูกพักงานไหมคำตอบก็คือขึ้นกับเวลาที่เราท้องนะคะว่าตอนที่เราเซ็นสัญญาเข้ามาทำงานกับสายการบินนะคะในสัญญาระบุไว้ว่ากี่ปี เรื่องของเวลาการทำงานจะมีผลด้วยเพราะว่าในงานของนักบินนะคะมันจะไม่ได้มีแค่การขับเครื่องบินอย่างเดียวแต่ว่าจะมีงานในส่วนของออฟฟิศด้วยนะคะคือปกติก็มีนักบินที่ทำงานในออฟฟิศอยู่แล้วเป็นงานในกลุ่มของการบริหารนะคะเกี่ยวกับเอกสารหรือแม้กระทั่งการทำงานเป็นครูของนักบินด้วยนะคะซึ่งงานทั้งหมดเหล่านี้นะคะเป็นงานที่จำเป็นจะต้องใช้ประสบการณ์ตอนที่เราเข้ามาสายการบินก็เลยจะมีสัญญาที่ระบุไว้ชัดเจนนะคะว่าถ้าเราทำงานเกินระยะเวลานี้ค่ะแล้วเราตั้งครรภ์ขึ้นมาเราจะไม่ถูกพักงานแล้วก็ไม่ถูกหักเงินเดือนเพราะเรามีประสบการณ์มากพอที่จะสามารถทำงานอื่นที่ไม่ใช่การขับเครื่องบินได้นะคะข้อที่3เลยถามว่าแล้วถ้าหากว่าเราตั้งครรภ์ในตอนที่เราแบบยังไม่เกินเวลาในสัญญาล่ะเราจะถูกแบบบังคับให้ทำแท้งไหมอันนี้คือไม่มีนะคะจะไม่มีการบังคับให้ทำแท้งใดๆแต่ว่า ในเรื่องของรูปแบบการทำงานน่ะเราอาจจะไม่สามารถทำงานอื่นให้กับทางสายการบินได้นะคะฉะนั้นในเรื่องของเงินเดือนน่ะก็อาจจะไม่เป็นไปตามปกตินะคะซึ่งแต่ละสายการบินน่ะก็คงจะมีรายละเอียดที่แตกต่างกันไปว่าเขาจะให้ไหมหรือให้เท่าไหร่ ในส่วนของพี่หญิงเองนะคะอันเนี้ยพี่หญิงสารภาพตรงๆเลยว่าตอนที่เซ็นสัญญานะคะคือพี่หญิงอ่ะไม่มีแฟนพี่หญิงไม่มีเรื่องของผู้ชายเข้ามาเกี่ยวข้องในเรื่องของการท้องอ่ะพี่หญิงก็เลยไม่ได้จำว่าต้องเกินเวลาแค่ไหนถึงจะท้องมีลูกได้นะคะก็ประมาณนี้นะ